ทำไมกิ้งก่ามันเปลี่ยนสีได้ทันทีที่แตะต้องสีอื่นๆ หรือว่ามันมีตาที่ผิวใช่ไหม เหมือนมันไม่ทันดู มันจับของสีนั้นปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ เรื่องนี้ไม่จริงครับ กิ้งก่าไม่ได้เปลี่ยนสีตามวัตถุแวดล้อม และไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจแบบนั้นเลย มันเปลี่ยนสีตามสัญชาตญาณของสัตว์โดยทั่วไปเท่านั้น เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ากิ้งก่า chameleon นั้นสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นสีที่ทำให้มันสามารถกลมกลืนกับธรรมชาติรอบๆตัว เพื่อการพรางตัวซึ่งอาจจะเป็นการพรางตัว เพื่อล่าเหยื่อหรืออาจจะเป็นการพรางตัวเพื่อหลีกหนีจากภัยอันตรายต่างๆ แต่ว่าการเปลี่ยนสีของกิ้งก่านั้นมีจุดประสงค์อื่นอยู่ นั่นคือเพื่อการสื่อสารกันอีกด้วย การเปลี่ยนสีของกิ้งก่า การที่กิ้งก่าสามารถเปลี่ยนสีได้ เป็นเพราะว่าพวกมันมีเซลล์สะท้อนแสงพิเศษบนผิวหนัง โดยในเซลล์ดังกล่าว มีสิ่งที่